เงียบทำไม <laughs> ไปวันนี้พามาดู พามาปลูกต้นไม้ มาดูวิถีชีวิตว่ามันสบายขนาดไหน คือ อันนี้ทางเข้ามานะ เนี่ย ชงคนเนี่ย
ข้างขวาโค้งนะ
เออ อันนี้คนโค้งลึกแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นกิเลนเนี่ย
เลื้อยเป็นงูไปเลย
แต่วันนี้ฝนมันหยุดแต่เมื่อวานแล้วนะ ธรรมดาเราจะมาเร็วหน่อยแต่ว่า2 วันที่แล้วปลูกตักฝนก็เลยเป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> ก็เลยตื่นสายเรานี่หัวทั้งตัวนะ
อย่างเละ
โอ้ มันจะเป็นน้ำอย่างนี้
โอ้ย
ทางขวาก็เป็น ลึกนะเนี่ย ปลาเยอะด้วย
เอาน้ำมันลงก่อนไหม
เอาน้ำมันลงก่อน นี่ครับ เอาน้ำมันลงให้แมคโครก่อน
เออ
เอาลงข้างไหนวะ
ฮะ
โอเค
โอ้ยมันเจ็บข้อตีนเลย
ทำไม มึงโดนลง
ออกแรงงัดถังนะ
เอา
ดันถัง เฮ้ยอะไรอะลอยออกใบไม้
จะไปให้อาหารปลาก่อน ปลาก็ปล่อยไว้เยอะนะไม่รู้ปลาอะไรบ้างจำไม่ได้นะ ต้องไปดูในคลิปสั้นนะ <laughs> ครบจำนวนเลย ปลากุ้ง จำไม่ได้แล้ว 2,000 กว่าตัวได้อยู่ เฮ้ย รังผึ้ง ไม่อาหารปลา <laughs> ตอนแรกนึกว่ารังผึ้ง วันนี้อากาศหนาวนิดนึง ใช่ไหม ตั้งแต่ใส่แว่นกันแดดเนี่ยโอ้รู้สึกว่าอากาศดีขึ้น
สักพักหนึ่งน้ำแอร์ย้อย
<laughs> กูรู้ให้มันร้อนกูเลยใส่แว่นมาวันนี้ มันจะทำให้สมองเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ร้อนอะไรเงี้ย แต่จริงร้อนใช่ไหมนะ ไม่ต้องเคาะ ค่อยปวดขาเปล่า
เรียกมันก่อน ฝึกให้มันเป็นนิสัย ไปไหนกันหมด
แดดเริ่มร้อนแล้ว
อ้าว เก็บ
มาแล้ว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 
โอ้พลังไหวปุ๊บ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  ปลาอะไรวะนะ ข้างล่าง ตัวใหญ่ก็มี
ไปลงๆฮะ ยืนเล่นอยู่ร้อน นี่ไปปลูกต้นไม้
ปลานิล
ร้อนใช่ไหมวะร้อนจริง
วันนี้แดดแรง
ไอ้ที่ปลูกก็เนี่ยถิ่นเทพานะครับ ถิ่นเทพาเมล็ด ยางนาก็มี นั่นตรงนั้นก็ขึ้นจักนะ ที่ไม้ มันได้กินแล้ว อันนี้เพิ่งขุดสัก2 วันได้นะ ช่วงที่ว่าฝนตกครับ ตรงนู้นก็กันเกา กันเกาพยุง มะขามโมงข้าแต้ ปลูกทุกสายพันธุ์ กูว่าวันนี้หนักกันนะ
มันชอบไปออกันที่โค้งนั่นเนาะ
ให้ตรงนี้เลย ให้มันเป็นนิสัยมันจะได้รู้ ว่าอาหารถ้าจะกินอาหารต้องมาตรงนี้ อันนี้เรื่องจริงนะเว้ย คนเลี้ยงปลาเขาจะไม่ให้เพื่อหรอก นั่นแหละ หิวมาเองมันเนี่ย มันก็เหมือนคนอะไป หิวข้าวก็ไปหาน้ำสังกันเลย
บิ๊กโพ
บิ๊กโพ มันกลัวคนพวกนี้
นี่เห็นไหม บิ๊กโพ ปลาเทโพนั่นแหละ
กูไม่เคยกินปลาเทโพ ไป <laughs> เล่นได้ทุกบทเลยว่ะ <laughs> ร้อนหาย วันนี้หนักแล้วเนี่ยร้อนจริงเนี่ย วันนั้นโดนฝนวันนี้โดนแดดแล้ว
ร้อนมากเลยวันนี้
ร้อนมาก ดูท้องฟ้าโอ้
ใสเลยวันนี้
เมฆบางชิบหาย เดี๋ยวไปดูวิธีปลูกต้นไม้ <coughs> เฮ้ยข้างบนแข็งนะแต่ที่ในร่อง ยังเละอยู่
ใช่
แต่ถ้าวิ่งนานๆก็มันก็จะ ลึกเลยว่ะ ตรงนี้มันแห้งเราปีนร่องอ่ะ อันนั้นข้าวนะครับ ข้าวใช่ไหม ข้าว แล้วก็ข้างบนก็มีขี้เหล็กกับแคนาปลูกเป็นขั้นเป็นคันนาไว้นะครับ ข้าวจะอยู่รอบแปลง ประมาณ1 ไร่ เพราะว่าตอนแรกมันเป็นนาข้าว12 ไร่12 ไร่กว่า ทำไม่รอดหรอกข้าว เราก็เลยรวมขุดเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกต้นไม้ข้าวไร่เดียว ถ้ารวยเขาคงไม่ปล่อยให้ล้าง นะ ข้าวนี่นะนี่ล้างหมดเลยนะ
นาร้าง
อนาคตข้าวไทยน่าจะแพงอ่ะปล่อยล้างทั้งประเทศนะมึงเชื่อกูล้าง แพงแน่นอนข้าว
แพงแน่ อะไรนะ
จุก
อ๋อ
เพราะตัวนี้ก็เริ่มล้างเขาเลยแล้ว นี่ขุดสระแล้ว เอาปลามาปล่อยก็เอาไว้ให้ชาวบ้านกินเนาะ แหล่งน้ำธรรมชาติก็ต้องสร้างอาหารมัน ไม่เหมือนอะไรนะ
โล
ห้ามตกปลา
<laughs>
เกือบทุกเทศบาลไม่เป็นไรไม่รู้ห้ามตกปลา ซื้อเอาเงินลดประมาณนิดนึงอ่ะไปซื้อปลาแล้วก็ปล่อยให้ชาวบ้านเขาได้กิน ไม่ใช่อะไรก็ห้ามหมด อันนี้ผมเลี้ยงปลาให้ชาวบ้านกินเลยนะ ไม่ได้ทำธุรกิจเลี้ยงปลานะครับ แต่บางคนว่าเดี๋ยวเจ๊งเลี้ยงปลา ผมเลี้ยงกินครับ ให้ชาวบ้านกินนี่แหละ ต้นไม้ก็ ปลูกป่าลดโลกร้อนแล้วกันคิด ให้มันดีเดี๋ยวมันก็ดีเองจังนะ แล้วคนปลูกต้นไม้ทำไม โลกร้อน ดีกว่าปล่อยให้มันรกร้างอยู่ เฮ้ยเคียนทองก็ไปได้อยู่นะ
น่าแต่ ดูสีใบมันเพี้ยนเพี้ยนแปลก
เคียนทองก็สีแบบนี้
ๆ ปลายใบเห็นไหมมันเป็นรอยไหม้ๆ
อ๋อ ไม่ แต่ยอดใบมันก็ได้อยู่นะ
ต้องดูว่ามันจะแตกยอดอ่อนออกมาไหม
โอ้ตัวนี้เคียนทองแบบติดๆกันเลยนะ หายเลยครับ
เป็นเคียนทองหมดเลยเหรอโอ้ทั้งแถวเลยนี่หว่า
โอ้ ตรงนี้ยาวเลยอ่ะ
ไม่มีอย่างอื่นปนเลย
อันนี้กันเกาก็มันจะหอมนิดนึง เฮ้ย กันเกา กันเกาก็มีใบไหม้เหมือนกันนะ โอเค ปลูกต้นไม้เราจะมี ดินรองก้นหลุมนะครับแล้วก็สารโพลิเมอร์ สารอุ้มน้ำ ไปดูว่าปลูกกันยังไง แล้วก็ร้อนแบบไหนด้วย มันเพื่อปลูกเทพากับยางนา ยางนาเราฝันไว้แค่5 ปีนะทำไม่สูงนะครับ ต้นเท่าขวดโค้กแล้วก็ลิตรครึ่งก็ ตัดทำไม่สูง เราไม่รอแปรรูปนะครับรอไม่ทันเนาะ แต่เทพาเนี่ย18 ปีก็จะแปรรูป ทำบ้านได้ครับ ยางนาก็จะทำให้สูง
น้ำเอาลงมาทั้งหมดไหมเอาลงมา3 ถัง
เอามาครับ
เผื่อพี่ใหญ่เดินผ่านก็ให้แกหิ้วไปเลย ให้เอาแมคโครหิ้วไปเลย วันนี้ต้องใช้จอบ
โอเคเดี๋ยวเราน้ำ
เฮ้ออย่าล่วงลงน้ำ
ขอบ ทางที่เราเดินมาก็เป็นอย่างนี้นะ หางรถนิดนึงตอนนี้รถลงมาไม่ได้นะครับ ลงมาได้แค่นั้น สิ่งที่เราต้องถือมันเนี่ยคือน้ำ แล้วก็ต้นไม้อีก20 ต้น อาการจะเป็นอย่างนั้น มันที่ เละๆเลย จะออกอาการเหนื่อยเลย ทิ้ง ตอนนี้ก็เหลือแค่ร่องตรงกลางก็ร่องกลางเดียวนะจะเสร็จแล้ว ตอนนี้ไปเก็บงานด้านบน พยุงมาดูป่าก็มีนะครับ พยุงที่นี่ไปได้อยู่นะแต่เนี่ย
ยางนาไอ้นี่ลืมไปมันปลูกตรงกลางนี่หว่า
ใช่ใช่จำปาทองเนี่ยอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขาเทพามีตายเลย โอเคได้ ไม่ใช่ปุ๋ย นี่นะ นี่ลง ก้นหลุมมาสองกรัม สารลุ่มน้ำ แล้วก็ ปลูกได้เลย จำปาทอง มีขี้เทศเดือนด้วยจำปาทอง จำปาทองครับ <coughs> เราจะหันหน้าไปทาง ดวงอาทิตย์ใช่ไหม ทิศตะวันออก แล้วก็ใส่ดินเข้าไป ใส่ครึ่งตุ้มนะ แล้วก็กดให้แน่น ใส่แค่ครึ่งตุ้มครับ กดให้แน่น แล้วก็ หาดินประกบ ไม่ต้องกดเลยนะ ข้างบนไม่ต้องกดนะครับ เอาใส่เฉยๆ ไม่ต้องทำนูนๆอะไรนะ เหมือนกับดินเดิมนะครับ เสมอดินเดิมนี้เลย
ใช้จอบกระทุ้งให้แน่นๆ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่บางคนนี่กดกับตายตีกระทืบอยู่นะ เนี่ยบอกให้ดูธรรมชาตินี่แหละ
ส้นบูทกระทืบ
แล้วก็ไม่ต้องทำโคนแบบ โพกขึ้นมานะพอกให้มันหนาๆขึ้นมานี่เหมือนนี้
เลยว่า
เสร็จแล้วก็ปักไม้ ปักไม้พยายามแบบข้างตุ้มนิดนึงนะ ปึ๊บข้างตุ้ม แล้วเราก็ผูกเชือก เผื่อลมมันแรงนะ รากมันจะได้ ไม่ขาด มาประมาณนี้แหละ ต้นเดียว <laughs> เราขนาดนี้ <laughs> เราจริงๆ2
ร้อนมากกว่านี้
วันที่แล้วก็ตากฝนตากปลูกต้นไม้ รองเท้าข้างละ10 กว่าโลอ่ะ ดินติดรองเท้า พื้นที่ขุด โอเค ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเราลงไปกินข้าวกัน แต่เราเจอ <laughs> เปิดทุกโหมดแล้วเปิดโหมดเลย ตอนนี้รถจม ไม่ว่าจะขึ้นไหมนะหิวข้าวก็หิวแล้วนี่ ลงมาทำไม แต่เราอยู่ข้างในเย็นเย็นสบายมาก <laughs> ดูจบ ตอนนี้ลงกระจกไม่ได้ครับ โอ้ หาเรื่องจริงชีวิตวันๆลองดู จะได้กินข้าวไหมวันนี้ หมดสิทธิ์ เอา โอ้ ขึ้นจะไล่ โอ้ มือเกือบหัก กว่าจะขึ้นมาได้ โอ้ เกือบจะ ได้กินข้าวลิงแล้ว ฮะ เดี๋ยวดูสภาพรถก่อน ว้าวไปตำรวจจับไหนไปทะเบียนอะไรไหมเนี่ย โอ้ ดิดเบรกนี่ก็ เดี๋ยวก็หมดแป๊บเดียวหรอกนี่ หาเรื่องไง ฮะ
ฉีดบอก500ไม่พอแล้วตอนนี้ ต้อง1,000
พัน เออ ดูกระจก เดี๋ยวคลิปนี้เราไม่ไปถ่ายแมคโครนะ จบแค่นี้ <laughs> จบคลิปแค่นี้ จะได้รู้ว่าวันๆทำอะไรบ้างนะ
โอ้โห
แมคโครทิ้งไว้นู่นอยู่ในป่า
<laughs>
บายบายแรปเตอร์
Girl, it's now or never. We rise before the sun. The moment they realize it, we'll be gone. They put us in the fish tanks and fed us with their lies and spoke us till they turn our blood to ice. We're running for our lives, fast like the blizzard. They never have a chance to take us down. They try to turn our voice into a whisper. We're racing against time tonight. They gotta hold their armies and summon their allies to squeeze us into cubicles like flies. And we're running for our lives, fast like the blizzard. They never have a chance to take us down. They try to turn our voice into a whisper. It's two against the world tonight. And it's two, and it's two against the world. And it's two, and it's two against the world. 'Cause we're running for our lives, fast.
Like the blizzard will never, never take us down.